กำเนิดทั้ง สิบสอง เดือน หนึ่ง เดือนมกราคม ท่านว่าเป็นชายได้นั่งเมืองเป็นหญิงมีทรัพย์ ตำนานว่าเป็นคนสนุกสนาน ชอบซัดเซพเนจรแสวงโชคต่างถิ่น มักได้ดีมีบุญวาสนา เมื่อเล็กต้องพลัดพรากจากที่อยู่ไปแสวงหาวิชาความรู้ เมื่อวัยกลางคนไปแล้ว จึงจะหวนกลับถิ่นที่อยู่ของตน สอง เดือนกุมภาพันธ์ ท่านว่าเป็นชายรูปชั่วเป็นหญิงมักง่าย ตำนานว่าเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว มักทำอะไรไม่เป็นแก่นสารแก่ตัวเอง ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง แต่มักมีผู้ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนดี สาม เดือนมีนาคม ท่านว่าเป็นชายใจเสาะ เป็นหญิงโกรธง่ายใจนักเลง ตำนานว่าเป็นคนใจคอฉุนเฉียว มักทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยเกรงใจใครๆ ไม่ค่อยมีสำนึกความผิดของตัวเอง ชอบอาสาคนอื่น ทำงานแก่ตัวเองไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ทำให้ผู้อื่นเป็นหลักฐานมั่นคง สี่ เดือนเมษายน ท่านว่าเป็นชายจะได้ดี เป็นหญิงร่ำรวยรูปสมบัติ ตำนานว่าเป็นคนชอบสนุกร่าเริง เชื่อคนง่าย มักจะถูกหลอกลวง แม้เป็นใหญ่ก็มักจะเสียเพราะบริวารมีมิตรสหายมาก แต่ทำคุณแก่ใครไม่ค่อยได้ผลตอบแทนเป็นที่พอใจนัก ห้า เดือนพฤษภาคม ท่านว่าเป็นชายมีสติปัญญาดี เป็นหญิงมักได้เป็นคุณหญิงคุณนาย ตำนานว่าเป็นคนซื่อตรง จิตใจตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีข้อโต้แย้งใครๆ ไม่ชอบขัดคอคน ทำอะไรด้วยความเยือกเย็น ใครๆเห็นเป็นคนโง่ แต่ถ้าแท้เป็นคนฉลาด สุขุม เชื่อถือน้ำใจได้ อาสาเจ้านายเป็นเลิศ หก เดือนมิถุนายน ท่านว่าเป็นชายมากชู้ เป็นหญิงหลายคู่ครอง ตำนานว่าเป็นคนเจ้าชู้หมักมุ่นในกามารมณ์รักสวยรักงาม พิถีพิถันเรื่องการแต่งตัว พูดจาอ่อนหวาน แม้บางคราวโกหกใครๆเขาก็เชื่อถือ มักผิดลูกผิดเมียคนอื่น ไม่ค่อยคิดถึงศีลธรรมเกี่ยวกับเพศ เจ็ด เดือนกรกฎาคม ท่านว่าเป็นชายไม่แน่นอน เป็นหญิงปากร้าย ตำนานว่าเป็นคนชอบอวดเก่ง ทำอะไรมักได้ดีกว่าใครๆ แต่ไม่สำเร็จตามความคิด พูดจาอย่างหนึ่ง เวลาทำไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่ซื่อตรงต่อเวลามากนัก ทำอะไรชอบเอาแต่อารมณ์ตัวเอง เชื่อคนยาก แปด เดือนสิงหาคม ท่านว่าเป็นชายใจกล้าหาญ เป็นหญิงมีอำนาจวาสนา ตำนานว่าเป็นคนชอบทำงานอย่างตรงไปตรงมา ชอบอาสาเจ้านายไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ชอบทำงานเพื่อส่วนรวม แต่เพิกเฉยกิจการของตน ครองเรือนไม่ค่อยมีความสุขอย่างแท้จริง ทุกกายแต่สบายใจ เก้า เดือนกันยายน ท่านว่าเป็นชายมีปัญญาดี เป็นหญิงงาม ตำนานว่าเป็นคนชอบคบหาสมาคมกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าตน เข้าสังคมได้กับคนทุกชนชั้น มีความรู้เลี้ยงตัวเองได้ ไม่ชอบง้อขอพึ่งพาใครๆ ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่เอาดีไม่ได้สักอย่าง โกรธง่ายหายเร็ว มีอารมณ์ทางเพศสูง สิบ เดือนตุลาคม ท่านว่าเป็นคนดีมีอำนาจโมโหร้าย ตำนานว่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้า ทำอะไรมักจะเอาให้ได้ดีจริงๆ มักเป็นคนกลางให้เพื่อนฝูง เป็นคนมองฐานะของตนเสมอกับคนทั่วๆไป ไม่ชอบการแบ่งชั้นวรรณะ ถ้ามีการศึกษาอบรมน้อย จะเป็นคนโง่และหัวกะโลบายมาก สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ท่านว่าเป็นชายอาภัพ เป็นหญิงเย่อหยิ่งมากชู้ ตำนานว่าเป็นคนโกรธง่ายหายช้า ชอบผูกพยาบาทจองเวร เย่อหยิ่งพูดจาไพเราะ เสแสร้งกริยาอวดดี แม้ตนยากจนก็ชอบโอ้อวด ชอบคนยกยอปอปั้น และพอใจแสดงตัวเป็นโน่นเป็นนี่ สิบสอง เดือนธันวาคม ท่านว่าเป็นชายจะได้เป็นใหญ่ เป็นหญิงมีสติปัญญาดี ตำนานว่าเป็นคนพูดจามีหลักฐาน ถือหลักเมตตา มีศีลธรรมประจำใจ ชอบอาสาเจ้านาย ทำอะไรไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เกิดที่นี่มักไปได้ดีมีหลักฐานที่อื่น ชอบการเดินทางแสวงหาโชคในต่างแดน จบการทำนายกำเนิดทั้ง สิบสอง เดือนไว้แต่เพียงเท่านี้